วีลคัมแบคทูมายยูทูบชานแนลทุกวันเราดำวิ่งดิฟในทูวันออฟเดอะมอสต์อีโคนิกเนมในออโตโมทีฟฮิสตรีเดอะสองพันยี่สิบห้าจิ๊บวินลีเอเนมพัสด์บินซีโนนิมัสวิดรักออฟโรดคาบิลิตี้ซินส์เดอะหนึ่งเก้าสี่ศูนย์เอสแอนด์อินอิมเลเทสสวัตตาอิทแครีดัตเซมแอดเวนเจอร์ลูสดีเอเนย์ไวด์แอดดิ้งโมเดิร์นเอนจิเนียริงแอนด์คอม포ร์ เลดสตาร์วิดอิตโบว์อันมิสตากับเบลเอ็กเทียร์เดอะสองพันยี่สิบห้าวินลีคีฟเดอะคลาสสิกอะไบรด์สแตนแอนด์บ็อกซี่ซินลุเอตเอฟแฟลตเซเว่นสล็อตคริวแอนด์เซอร์คูลาร์เลดเฮดไลท์แดร็กเบลเดอร์เฮริเทจวิดทอนเทมปอรารีสไตล์อิตไฮคลีเรนต์เฟนเดอร์แบล็คเอาท์บัมเปอร์แอนด์ซิกเนเจอร์เทรลเรตติ้งบาร์จิงเทลยูอิตบิวทูแฮนเดิ้ลโรตารีเดอร์วินลีไรช์ออนสามสิบสองอินมาร์เทเรนทายวิดออฟชั่นอลบิดล็อกคาร์พาเบิลบิว เดอร์แมดแบล็กดีเทลลิงสตีลร็อกเรลแอนด์ริมูฟเวอร์บ์รูฟแอนด์ดอมีคุณแคนทูรีพสานไลท์ยูเออแอดเวนเจอร์อินไซด์เดอะสองพันยี่สิบห้าจีฟวินลีโฟกัสออนฟังชั่นเฟิร์สบัดแอสเอโดสออฟโมเดิร์นเทคดูรีเบิร์กออฟเวทเทอร์แมทเทียลแอนด์ร็อบเบอร์ไรฟลูริงเมกอินที่ซีทูคลีนอัปเตอร์เอเดย์ออฟเดอะเทรลเดอร์แดชบอร์ดอินเตเกรตเอเนวสิบสองจุดสามอินว์คอนเน็กต์อินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มซัพพอร์ตติ้งไวเลสแอป แอนด์อินทิเกรตเต็ดเทรลเนวิเกชันซิทติ้งอีส์ซับพอร์ตีฟแอนด์อัปไรต์อเวลเบอร์ใน both พิเอร์มี่คลาสแอนด์เวทเทอร์เรสต์สแตนวินีนแทสแอนด์ออฟชันแนลอัลไพน์ซาวน์ซิสเต็มทัชส์บีนออปติมไลฟ์สำหรับโอเพนแอร์ดริฟวิ่งแอนด์นิมเมอรัสโอซิอารีสวิตช์สสำหรับอแดชชันอลอักเซสเซอรี่ไลท์วินเชสแอนด์ออฟโรดไลทิงเดิ้ลส์ไบต์อิสระเนเจอร์เดอะวินลีนัลอินคลูดอะดัพตีฟครูซคอนโทรลไลท์สปอร์ตมอนิท enhancing safety on both highway and trail under the hood the 2025 w i n e y is powered by a p r o f e n 2.0L i t e r Turbo Charged inline c engine producing 270 horsepower and 400 Nm w t torque of t p a i r e with an 8-speed automatic transmission it offers impressive low end torque perfect for rock crawling and steep ascent the select track full time c wd system with low range gearing e n s u r e maximum traction in any condition จิ๊ปคลาย A ศ1 0 0ถึงกิโลเมตรต่อชั่วโมงไทม์ of just under 7.5 second, เซกัน which is respectable for a rough off roader i ิทธ e l ลอิ o ุ has improved slightly with an average of t e of 1็5 k m ดห้ากิโลเมตรแคลคุมบินเนต์แต a งทูเอ n นฮั c and start stop technology as for pricing the 2025 Jeep w i ิ l ห้ start at around เครื 42, ่องหมายดอลลาร์สหัดอลลาร์สหรัฐ for the base trim with higher spec model equipped with off road packages เลเทอร์อินเทอร์ ier และอัพเกรดอินโฟเทนเมนต์พัชชิ่งเดอะไพร์คลอเซอร์ทูห้าหมื่นดอลลาร์ในอินเทอร์เนชั่นแนลมาร์เก็ตเอสเปเชียลลีเซาทีสเอเชียเอ็กซ์เพรสไลฟ์วอร์รีเอชั่นดิวทูอิมพอร์ตดูตี้แอนด์โลเคอล์เท็กซ์สโอเวอรัลล์เดอะสองพันยี่สิบห้าวินดีอีส์เดอะเพอร์เฟคเบลนเดอร์ออฟนอสโตลิกชามแอนด์คอนเทมพอร์ติรี่คาปาบิลิตีอิเดียลฟอร์โดสปูซิฟเรลแอดเวนเจอร์วิธัวล์คอมโพมิชชิ่งออนทูเดย์สเทคแอนด์